เลขมงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่2ถึง8ธันวาคม 2567 จะเป็นเลขอะไร มาดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูด ผมจะไม่บอกนะครับเผื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณนะ ให้ดูเองดีที่สุดนะฮะ เห็นชัดเลยนะฮะ คุณเห็นเป็นเลขอะไรที่ปลายนิ้วผมชี้ คุณก็เลือกไปตามที่คุณเห็นนะ คุณจะเรียงจากบนลงล่างหรือจากล่างขึ้นบน หรือจะสลับไปสลับมากลับไปกลับมาก็ตามใจนะครับ บางคนมีเคล็ดลับเอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตรถอดสมการอะไรอีกก็ได้นะครับ และจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ อันนี้ก็สุดแท้แต่ เดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันเลยนะ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม หรือเลขอะไรก็ตามนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้มาใช้ ถ้าสนใจก็ลองไปใช้ดูนะฮะ ขอให้โชคดีกันนะครับ